เบื้องหลังการทำงานครั้งนี้ของผมก็คือ เนื่องจากว่าผมสนใจเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อและพิธีกรรมที่ลี้ลับของชาวอีสาน โดยเฉพาะสองเรื่องก็คือเรื่องปอบ แล้วก็พิธีกรรมของชาวกูย แต่เนื่องจากในตอนนั้นเกิดเหตุการณ์สะเทือนขวัญขึ้นมาสองเหตุการณ์ที่เกี่ยวกับเรื่องปอบ นั่นก็คือเรื่องที่หนองกุงศรีจังหวัดกาฬสินธิ์ ชาวบ้านเชื่อว่ามีปอบอาศัยอยู่ในหมู่บ้าน จึงทำให้มีคนป่วยและมีคนตาย มีสัตว์เลี้ยงตายโดยไร้สาเหตุ จากนั้นชาวบ้านก็เลยทำพิธีจับปอบขึ้นมา เชิญหมอผีเอามาทำพิธีแล้วก็ปิดหมู่บ้าน ห้ามคนภายนอกเข้าไปในหมู่บ้าน แล้วก็ห้ามคนภายในหมู่บ้านออกมา คือปิดถนนกันเลย ห้ามคนเข้าออก เรียกว่าจับปอบกันครึกโครมไปหมด จนกลายเป็นข่าวดังไปทั่วประเทศ แต่อีกเรื่องหนึ่งเนี่ยที่ทำให้ผมสะเทือนใจมากที่สุด ถึงกับว่าผมรู้สึกว่าเฮ้ยผมต้องไปอีสานแล้วก็ต้องไปหารายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องนี้ แล้วก็ต้องการที่จะเอาความจริงมาตีแผ่ให้รู้กันว่าปอบเนี่ยมีจริงไหม ก็คือเรื่องที่เกิดขึ้นที่บุรีรัมย์ พ่อแม่ครอบครัวหนึ่งเชื่อว่าลูกสาวของตัวเองเนี่ยโดนปอบเข้าสิง จึงพาลูกไปทำพิธีไล่ปอบที่วัดแห่งหนึ่ง ซึ่งมีคนเชื่อว่าพระที่ทำพิธีนั้นน่ะมีความเก่งกล้า มีอาคมมาก สามารถไล่ปอบได้ น้องผู้หญิงไม่อยากไปนะครับ แต่ว่าพ่อแม่บังคับพาไป สุดท้ายจึงได้มีการทำพิธีกัน ผู้หญิงถูกเฆี่ยน ถูกตี ถูกทรมาน เพื่อไล่ปอบ และพิธีกรรมสุดท้ายก็คือกรอกน้ำมนต์เข้าปาก ทำให้น้องเสียชีวิต เพราะว่ากระเพาะข้างในมันแตก มันรับไม่ไหว น้ำมนต์ที่ยัดยัดยัดเทเข้าไปมันเยอะมาก จนเขาทนไม่ได้ เรียกว่าคือท้องแตก พูดง่ายๆ ภาษาบ้านเราคือท้องแตก คือข้างในมันรับไม่ได้แล้ว ก็เลยตาย มันคือข่าวที่แบบว่าผมรู้สึกสะเทือนใจมากเลยนะในชีวิตผมเนี่ย ตั้งแต่เกิดมาเนี่ยผมเพิ่งรู้ว่ามีคนเชื่อถือเรื่องนี้ถึงกับขนาดที่ว่าเอาลูกไปทำพิธีให้เขาทรมานแบบนี้จนตาย ผมจึงเลือกที่จะทำภาพยนตร์เรื่องนี้ทันที และนี่คือการเดินทางของพวกผม ที่จะเดินทางไปค้นหาความจริงเกี่ยวกับเรื่องปอบ ไปเรียนรู้วัฒนธรรม ประเพณี วิถีชีวิตของคนอีสาน ผ่านมุมมองของคนใต้แบบผม แน่นอนว่าก่อนหน้านี้สมัยที่ผมเคยเป็นบรรณาธิการนิตยสารมหัศจรรย์ ผมเคยไปทำสกู๊ปพิเศษ เคยไปสัมภาษณ์ผู้คนเกี่ยวกับเรื่องปอบมาก่อนแล้ว ผมจึงรู้แล้วว่าเรื่องราวเกี่ยวกับความเชื่อในเรื่องปอบมันเป็นอย่างไร แต่ผมก็ยังต้องจำเป็นต้องไป จำเป็นที่จะต้องเดินทางไปยังแผ่นดินอีสานอีกครั้งหนึ่ง เพื่อค้นหาตำนานที่มาของปอบ รวมไปถึง แนวคิดเรื่องวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับปอบ เพราะว่ามีคนเคยทำการพิสูจน์ปอบมาแล้ว ในตอนนั้นจำได้ว่า ITV เคยไปซุ่มจับปอบมาแล้ว ซึ่งเดี๋ยวเราจะเอามาเล่าในเรื่องนี้เช่นกันว่าชาว ITV เขาไปเจออะไรมาบ้าง ก็จะเอามาเล่าในเรื่อง เพื่อที่ว่าทุกคนจะได้รู้ไปด้วยกันว่าเรื่องราวของปอบ มันเป็นอย่างไร และภาพยนตร์ที่ผมนำเอามาถ่ายทำนั้น สร้างออกมาอย่างไร เป็นเช่นไร ทุกคนจะได้เห็นไปพร้อมกัน รวมถึงคนที่อยากเห็นเบื้องหลังการสร้างหนังเรื่องนี้ ผมก็จะมีมาให้ชมไปด้วยกัน เรามาติดตามชม เรื่องราวสารคดีเกี่ยวกับปอบเรื่องนี้ไปด้วยกันนะครับ
ตอนนี้เราเข้าเขตอำเภอหนองกรุงศรีแล้วนะครับกำลังมุ่งหน้าไปบ้านนาบง การเดินทางมาพิสูจน์ปอบที่นี่ก็ใกล้จะถึงจุดหมายปลายทางของเราแล้วนะครับออกจากนี่ก็เหลือประมาณน่าจะ10กว่ากิโลเมตรเนาะ
ไม่ถึงนะครับ ประมาณ 7 กิโล
อ๋อ7กิโลเมตรนะครับ เราก็จะถึงแล้วตอนนี้ถึงบ้านดงมูลแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวถึงบ้านนาบงก็อยู่ในอำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ที่นั่นจะมีการไล่ปอบทุกปีนะครับ จะมีพิธีกรรมไล่ปอบทุกปี เพราะจะมีชาวบ้านนอนไหลตาย ซึ่งชาวบ้านก็จะเชื่อว่า เขาโดนปอบ สิงหรือโดนปอบกินนะครับมีคนตายทุกปี ในวันนี้เราก็เลยต้องเดินทางมาถึงที่จังหวัดกาฬสินธุ์แห่งนี้นะครับ เดิมทีเราตั้งใจจะไปที่หมู่บ้าน นาสาวนานนะครับ อยู่ในจังหวัดสกลนคร นาสาวนานนั่นเป็นหมู่บ้านที่ว่าเดิมทีเมื่อประมาณสัก 40-50 ปีที่แล้ว นะครับ ผู้คนได้ถูก ไล่จากถิ่นอื่นเข้าไปอยู่ตรงนั้น คนที่เข้าไปอยู่ตรงนั้นก็คือเขาบอกถูกกล่าวหาว่าเป็นปอบนะครับ แต่เนื่องจากว่าชาวบ้าน เขาไม่อนุญาตให้เราไปอยากไปรื้อฟื้นในเรื่องราวในอดีต เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนเกี่ยวกับบรรพบุรุษของเขาส่วนหนึ่ง แล้วก็ มีกระทบต่อความรู้สึกของชุมชนของชาวบ้านของลูกหลานในปัจจุบันนะครับ เราถึงต้องเดินทางมาที่บ้านนาบงแห่งนี้นะครับ เพราะว่าบ้านนาบงยังมีพิธีกรรมเกี่ยวกับเรื่องปอบอยู่ เราก็เลยต้องมาที่นี่แทนนะครับ หนองสวงนี่แหละตำบลหนองสวง ถึงละทั้งนั้นเนาะ เขาอยู่ตำบลหนองสวง บ้านนาบง วัดหนองสวง โรงเรียนนาบงวิทยา เรากำลังเดินทางไปที่โรงเรียนนาบงวิทยานะครับ เพราะว่านัดท่านผอ.โรงเรียนที่ โรงเรียนนาบงไว้นะครับ แล้วก็ผอ.ท่านก็เลยนัดอาจารย์ท่านหนึ่งซึ่ง อยู่ที่นี่นะครับ อยู่ที่บ้านนาบงเนี่ยครับ ที่สอนอยู่โรงเรียนนาบงเนี่ยว่า ให้รอต้อนรับแล้วก็ประสานงานให้เรากับชาวบ้านได้คุยกันนะครับ ระหว่างทางที่ผ่านไปเนี่ยเราจะเจอแต่ไร่อ้อยเยอะนะครับ อีสานเนี่ย จะทำอ้อยกันเยอะแล้วเดี๋ยวนี้เพราะว่าเห็นตะกี้คุยกับโชเฟอร์ว่าในช่วงเวลาถ้าเกิดว่าปีไหนที่ฝนฟ้าดีฝนตกตามอะไรถูกต้องตามฤดูกาลนะครับ ก็เขา ก็จะ ปลูกข้าวกันนะครับ ปลูกข้าวกันตามปกติ แต่ว่าถ้าเกิดว่า วันไหนปีไหนที่ ฝนฟ้ามันแห้งแล้งหน่อยเขาก็จะปลูกอ้อยนะครับทำไร่อ้อยกัน นี่เป็นวิถีชีวิตของชาวอีสานนะครับ ปัจจุบันนี้อีสานไม่ค่อยแห้งแล้งแล้วนะครับ ไม่มีความว่าแห้งแล้งแล้ว เห็นไหมทุ่งตรงนี้ ก็ปลูกไร่มันนะครับ ปลูกไร่มันปลูกไร่อ้อยขึ้นมานะครับ อีกสักพักเราก็จะถึงบ้านนาบงแล้วนะครับ ผมก็คุยไปเรื่อยๆเปื่อยอ่ะ อันนี้เป็นวัดหนองสวงมั้งใช่ไหม
สวยมาก
ดูตรงนี้เป็นไร่มันนะครับ ไร่มันแล้วก็ปลูกกล้วยเห็นไหมปลูกกล้วยมันก็จะได้หลายสิ่งหลายอย่างขึ้นมาแบบว่า กล้วยเราก็ขายได้มันเราก็นั่นได้นะครับมันเราก็เอาไปขายทำ ผงชูรส นะครับ แป้งมันสำปะหลังเนาะอะไรประมาณนี้ มีโรงงานไร่มัน อันนี้นะครับอันนี้มันสำปะหลังสังเกตดูนิดหนึ่งนะครับว่ามันสำปะหลังเนี่ยถ้าเราปลูกที่ไหนเนี่ยสังเกต ที่ดินจะแห้งแล้งมากถ้าเราปลูกมันสำปะหลังนะครับ
กี่โมงช่วยสกลนคร
การเดินทางของเราครั้งนี้มีสื่อล่อปอบเลยนะครับข้างหลังเนี่ย เพราะอาจารย์ก็บอกว่า ผู้ชายส่วนใหญ่จะไม่ค่อยโดนปอบสิงแล้วก็ไม่ค่อยมีปอบนะครับเพราะว่า ผู้ชายเป็นเพศที่แบบว่า
เข้มแข็ง
เข้มแข็งนะครับ ผู้ชายที่เป็นปอบได้เนี่ยก็จะเป็นพวกขจ้ำ ซึ่งไม่สามารถที่จะรักษาอาคมของตนเองได้ก็โดนปอบสิงนะครับส่วนใหญ่ปอบจะเลือกผู้หญิงนะครับซึ่งในวันนี้มีผู้หญิงโสดด้วยนะครับข้างหลังเราเนี่ยซึ่งน่าจะ
น่าเป็นห่วง
นะ อุ้ยเร็วๆหน่อยห้ามชวนปอบขึ้นรถกลับบ้านนะครับ
ไม่ชวนค่ะ ไม่อยากคุยด้วย
เชื่อมเร็วๆโอเค ตอนนี้เราถึงบ้านนาบงแล้วนะครับเข้ามาถึงบ้านนาบงแล้ว
นี่สังเกต
อันนี้เป็น บ้านนาบงหมู่ที่8ตำบลหนองสวงอำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เรากำลังเดินทางไปที่โรงเรียนนาบงนะครับ เนี่ยหมู่บ้านตรงนี้ผมจำได้นี่แหละเขาไล่ปอบกันแถวนี้แหละ นะครับเขาไล่ปอบกันแถวนี้แหละ
โบราณ
ซึ่ง ที่จริงที่นี่เขาเจริญนะครับเจริญแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ยโรงเรียนบ้านนาบง นะครับเนี่ยเรากำลังจะเลี้ยวเข้าโรงเรียนบ้านนาบงนะครับเนี่ยวัดนาบงก็อยู่ในนี้เหมือนกัน ที่นี่เจริญแล้วนะ
เฮ้ยเขาเป็นคู่แข่งเราไง เราต้องไปสืบราชการลับ
ราชการลับ
พูดพร้อมกันเลย
ใจเดียวกัน
กับพวกสายลับ CIA
คืออะไรนะ
ประมาณนั้นเลย CIA เลย แต่ว่ากันนี้เราก็พูดถึง CIA กันเนี่ย
นี่รถก็เรียกรถอะไร
อีแต๊กรถแต๊กรถอะไรคะ
อีแตน
อีแตกอีแตกค่ะอีแตน
อีแท็กเหรอ
เป็นพวงมาลัย
อ๋อ
ว้า
เก่งจังเลย
คนอีสาน
อ๋อเหรอ
เป็น
และจะเข้าใจว่าทำไมวันนี้ทำไมถึงจะติดต้องมาเนี่ย
ชาวอีสาน
นี่จริงๆนะไม่บอกพี่ไม่รู้นะเนี่ยว่าเป็นคนอีสานน่ะ หน้าตาเหมือนคนกรุงเทพอ่ะ จริงๆ เรามาถึงโรงเรียนแล้ว อันนี้คือวัดนาบงนะครับวัดนาบงก็อยู่ติดกับโรงเรียน อ๋อวัดบุรพารามนะครับอันนี้ไม่ใช่วัดนาบงนะครับผมโทษทีผมผิด โรงเรียนบ้านนาบงอยู่ข้างหน้านะครับเราเข้าไปในโรงเรียนเลยใช่ไหมครับ
ครับผม
เป็นโรงเรียนเล็กๆนะครับ โรงเรียนประถม
เดี๋ยวที่เราบอก
มีเรือนพยาบาลด้วยนะครับ เอาไว้ขังเด็กที่หนีเรียน
ไม่ใช่ละ คนร้าย เป็นที่
พวกเราครับผมถึงอยู่ที่โรงเรียนแล้วครับ
ป่วย
ครับ
ไปไหน
ครับผม
นั่นมา
อาคารอุ่นใจรวมใจห่วงใยน้อง
โอเค
ถึงโรงเรียนนาบงแล้วนะครับ เรากำลังรออาจารย์ที่จะมาให้เราสัมภาษณ์นะครับ
แค่เนี้ย อะไรอ่ะก็อาจารย์ก็ใจง่ายเนาะ
ติดอยู่อ่ะทำไมอ่ะ
โคราชคำแหงเนี่ยพยาบาล
เหมือนกันเลย
บักห้าบักผีบักปอบนี่ไม่ซ้ำกันเลย ประเภทคว่ำดาเนี่ย108คำไว้ซ้ำคำเดิมครับ เป็นความสามารถเฉพาะตัวของแม่บ้านเพิ่น
อันนี้คือบ้านนาบงนะครับ ที่เรามาทำเรื่องกระสือกัน บ้านนาบง
ขอบคุณ
ครับผม
กิ่งไผ่ที่เห็นเนี่ยก็ที่นี่ก็เรียกกิ่ง เอาไว้สำหรับไล่ปอบนะครับ
ได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมก็แวะมาได้
เงียบเฉพาะเวลา